สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้จ่าอ๊อฟศิลานะครับ ก็มาส่งมอบรถสวยๆอีกหนึ่งลำนะครับนี่ ลูกค้าแฟนเพจของเรานะครับนี่เดินทางมาจบเงินสดอีกเช่นเคยนะครับ น่ารักมากมารับตัวรถสวยๆไปใช้งานกันนะ คันนี้ก็คือนะครับ Toyota Hilux Vigo ตัว Prerunner เครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับ สี่ ประตูยกสูงโรงงาน ปี สองพันสิบ นะครับ ราคาเบาๆเร้าใจนะครับ ลูกค้าแฟนเพจเห็นนะ เตะตาดังตับเลย <laughs> เนี่ยรีบเดินทางมานะครับ มารับตัวจากหนองบัวลำพูนะครับคันนี้นะมาจากหนองบัวลำพูนี่จ่ายเงินสดนะครับ ก็รับรถรับเล่มกลับบ้านเลยนี่กำลังจะออกตัวนะครับกำลังเดินทางกลับหนองบัวลำพูนะครับ นี่เตรียมตัวแล้วพวกน่ะโอ้ยงามอีหลีครับคันนี้รถมือเดียวป้ายแดงเลยคันนี้นะครับ มือเดียวป้ายแดงนะ ราคาเบาๆไปโซกหมาครับโซกหมาเด้อนี่กำลังจะออกตัวไปแล้วไปครับพวกน่ะไปแล้ววีโก้คันงามครับผมนี่ดากแมบแมบไปอีกแล้วนะครับ มุ่งหน้าสู่เมืองหนองบัวลำพูนะครับพวกน่ะนะครับปุ้ยปิวไว้ <laughs> อ่านี่นะครับ เราซื้อขายกันแบบนี้นะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครนะครับที่ต้องการรถยนต์มือสองนะครับ คุณภาพดีราคาถูกติดต่อมาได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า แปด เจ็ด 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 นะครับ ย้ำกันอีกครั้งนะ ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า แปด เจ็ด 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 ครับ ครับ ขอบคุณมากครับแม่ครับ ขอบคุณหลายๆครับผมโชคหมานครับโชคหมานเด้อไปนี่นะครับนี่ไปแล้วนะครับ ออกตัวไปนี่นะครับ ทีมงานมารับรถนะครับ ไปแล้ว <laughs> ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณจากใจเลยนะครับสำหรับลูกค้าแฟนเพจของเราทุกท่านนะครับสำหรับรีวิวนี้นะครับจ่าอ๊อฟ ศิลาก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนครับขอบคุณมากครับ